หลายคนที่เป็นกูรูทางการเมืองก็จะบอกว่าล่อแหลม เสียวไส้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหนึ่งในนั้นก็คือดร.แดนดร.แดนก็เป็นคนวิเคราะห์เกมการเมืองก็เป็นหนึ่งคนที่อ่านขาดเหมือนกันคุณผู้ชมศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ค่ะจากประธานสถาบันการสร้างชาติเขาอ่านสถานการณ์การเมืองเอาไว้แบบนี้นะคะบอกว่าหลังจากที่
ค่ะ ค่ะ
40 สว ยื่นเรื่องเข้าไปเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญถือว่ากำลังผูกขานายกเศรษฐาเรียบร้อยแล้ว คือเป็นการพยายามส่งสัญญาณโดยใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ค่ะ
และส่วนตัวดร.แดนนะคะบอกว่าเชื่อว่า 40 สวเนี่ยที่ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปศาลรัฐธรรมนูญก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปทุกฝ่ายทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมแต่ฉากหลังมันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่นะคุณมิ้ว
ค่ะ
คือมีบริบทบ้านเมืองที่ต้องคิดไหม เขาบอกว่ามีอ่ะดร.แดนอ่ะ บอกว่าผมเชื่อว่ามีอ่ะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะได้เวลาผ่องถ่ายไปเล็กน้อยณวันนี้
อา
นะเพราะว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ดำเนินการทันที
ค่ะ
เดี๋ยวทันทีไปมันจะดูลุกลี้ลุกลนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นืสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ในมุมมองของดร.แดนมองว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมือง
อ ม ค่ะ
ส่วนประเด็นวินิจฉัยปัญหาทางข้อกฎหมายโอเคมันก็ควบคู่กันไปแหละแต่สภาพบ้านเมืองมีส่วนอิทธิพลต่อใจผู้มีอำนาจจะไปทางไหนดีจะไปซ้ายหรือไปขวาได้หมดจุดเปลี่ยนที่ต้องจับตาคือ 29 พฤษภาคมนี้เป็นเรื่องคดีของอดีตนายกทักษิณคดี
ค่ะ
112 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกรณีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยจะเป็นตัวย่อยที่ซ่อนอยู่ในเรื่องใหญ่นี้อีกทีหนึ่งทิศทางคดีของอดีตนายกทักษิณ ดูซิว่าจะช่วยเพื่อไทยต่อสู้กับก้าวไกลหรืออะไรยังไงคำนวณจากตรงนี้ต่างหากให้ฟังเสียงค่ะ
ว่ามันเป็นการ พยายามจะส่งสัญญาณ โดยใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมก็ยังเชื่อนะว่าทุกฝ่ายที่ทำไปเนี่ยทำตามหน้าที่ตัวเอง แต่ถามว่าใน ข้างหลังฉากเนี่ยจะมีบริบทการบ้านเมืองที่ต้องคำนึงไหมผมว่ามี และอันนี้จะเป็นบริบทที่น่าสนใจเพราะเวลานี้ได้ ขอ ผ่องถ่ายเวลาไปเล็กน้อยเพื่อให้การตัดสินว่าจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมนั้นไม่ได้เกิดทันทีซึ่งดูจากคะแนนที่ลงมาเนี่ยมันก็ชัดเจนนะว่าก็มีการใช้เจตนาบริสุทธิ์ของท่านตุลาการแต่ละท่านตามที่ท่านเห็นสมควรดุลพินิจว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีหรือไม่5-4ใช่ไหมครับ6-3ฉะนั้นคนที่ทับกันอยู่เนี่ยที่จะมีส่วนที่จะเปลี่ยนใจได้ง่ายกว่าคนอื่นคือ2ท่านที่อยู่ในจำนวนนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามาสักท่านหนึ่ง ก็คะแนนก็เปลี่ยน ฉะนั้นถ้าว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ทางใดทางหนึ่งมีหมดฉะนั้นตอนนี้ท่านนายกเศรษฐาก็ถูกวางไว้อยู่บนสถานการณ์ล่อแหลม ว่าตกลงจะได้เดินต่อไหม ผมเดาว่าตอนนี้ยืดเวลาไปให้เดินต่อนิดหนึ่ง และดูต่อไปต้องดูทรงการเมืองที่ใหญ่ขึ้น วันที่ 29 พฤษภาเนี่ยเป็นเรื่องของคดีของอดีตนายกทักษิณที่ อยู่ที่ว่าตรงนั้นจะออกยังไง
ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าศาลท่าน ตามไทม์ไลน์จะเร็วขึ้นหรือว่าจะยืดไป แล้วก็คนที่ลุ้นที่สุดเชื่อว่าไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะตัวท่านนายกเศรษฐาทวีสินเองนะคะ
จริง